สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Infinix Hot หกสิบ Pro กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มในปี สองพันยี่สิบห้า จาก Infinix ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะราคาเต็มคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าทั้งแอปฟ้าแอปส้มนะครับผม มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวนี้หลังจากพี่ทำการใช้งานมาจริงจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ชอบในการเก็บ detail ของด้านหลังของตัวเครื่องมากครับ นี่ ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ การไล่สีของตัว body ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมาก แล้วก็เก็บ detail ด้านข้างในการทำตัวสีออกมาได้มุมมองพีนะถือว่าสมบูรณ์แบบจริงครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความที่เป็นความบางจริงครับ บางเพียง หกจุดหก มิลลิเมตร พร้อมด้วยน้ำหนักให้มาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ในการพกพาถือว่ามีความบางและเบาจริงครับ นี่จับง่ายและพี่รู้สึกว่าคือในการพกพาสบายมือมากครับ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักให้มาถือว่าเบาพอสมควร ถ้าเปรียบเทียบกับราคาประมาณใกล้เคียงกันก็คือ สามพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงในเรื่องของตัว body นะครับ และพี่ชอบจริงก็คือช่วงตัวโมดูลกล้องทำออกมาได้ลงตัวมากในการดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ นี่ อันนี้เขียนว่า Infinix นะครับ ซึ่งผมนี้พี่ชอบมากก็คือมีปุ่ม One Tap ปุ่ม One Tap ก็คือผสมผสานโดยใช้ตัว Infinix เอ ไอ เข้ามาแทรก ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมาก สามารถทำการตั้งค่าโดยการกด สอง ครั้งครับผม หนึ่ง สอง แบบนี้เข้าไปที่ shortcut ของตัวปุ่ม แล้วก็สามารถเป็นปุ่มฟันี่ผมปุ่มชัตเตอร์ด้วย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับตัวนี้นะครับ นี่ลงตัวจริงแล้วก็มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมให้เราเรียบร้อย ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับนี้ พร้อมด้วยลำโพง สอง ตัว ลำโพง หนึ่ง ตัว สอง ตัว ลำโพงคือเป็นระบบเสียงที่เป็นตัว ดี ที เอส ถือว่ามีคุณภาพเสียงดังฟังชัดจริงครับ พร้อมพอร์ต Type C ตัวนี้ให้มาในการรองรับในการ fast charge สูงสุดคือ สิบห้า วัตต์ พร้อมกับแบตให้มาถือว่า ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ พร้อมความบางตัวเครื่องแบตถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่แล้วก็มีรูหูฟัง สาม มจุดห้า ให้เราเรียบร้อย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ ซึ่งพีชอบจริงผมกับตัวนี้ก็คือเรื่องของตัวหน้าจอหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ หน้าจอจะมีความชัดที่ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ซึ่งมีความชัดมาก สังเกตไหมในการอ่านฟอนต์ต่างๆ ตัวอักษรถือว่ามีความชัดของตัวอักษรจริงครับ เพราะว่าหน้าจอให้มาเยอะกว่าหน้าจอเป็นตัว Full เอช ดี Plus E ผมตัวนี้กับหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว หน้าจอ AMOLED ผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าสีสันมีความสวยงามจริง กับตัวนี้สามารถสู้แสงได้สูงสุดก็คือ สี่พันห้าร้อย นินครับ ถือว่าหน้าจอทำออกมาได้ลงตัวจริง กับหน้าจอ refresh ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แล้วก็มีฟังก์ชันของตัว game mode ให้เราเรียบร้อย ถือว่าฟังก์ชันเกมก็จะเต็มพร้อมด้วย ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ จากค่าย MediaTek ก็คือ ซี พี ยู Helio จี สองร้อย อันนี้พีซื้อมาเป็นรุ่น base เลยผม ความจุให้มาคือ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกผมตัวนี้กับตัวแรมให้มาแรมแปดกิกสามารถเพิ่มแรมพัดผมตัวนี้เลือกเป็น สามกิกก็ได้หรือว่า ห้ากิกก็ได้หรือว่า แปดกิกก็ได้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มารวมในการใช้งานของแรมก็คือ สิบหกกิกก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ กล้องหลังให้มาเป็น ห้าสิบ ล้าน มีตัว เอ ไอ Camera ของตัว Infinix ให้มาด้วย ถือว่าให้มาจบครบจริงครับ แล้วก็กล้องหน้าให้มา สิบสาม ล้าน ผมจะบอกเลยว่า work จริงครับ นี่พี่ชอบในการทัชในการกดมาก ถือว่ามีความ smooth จริงครับ นี่ถือว่าดูดีมากแล้วก็ support คลื่น สี่จี สอง ซิม แล้วก็ที่ผมสามารถทำการใช้งานในการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เวอร์ชันสี่ และ Wi-Fi ห้า ถือว่าในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ถือว่าครบจบจริงครับ นี่กด Connect ก็ง่ายผมในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากสับตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ Connect ง่ายมากแล้วก็สามารถทำการแชร์ Hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่นทั้งเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ก็มีให้เราจบครบครับ แถมเป็นตัว Android เวอร์ชันสิบห้า ที่ใช้งานได้ง่ายมากจาก Infinix ถือว่า ROM ในปีนี้ Infinix ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ นี่อันนี้คือในการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอ ซึ่งว่าสร้างค่าเป็นธีมมืดธีมสว่างก็ได้ผมนี้ แล้วก็มีโหมดของสไตล์ให้เราด้วย ถือว่าจบครบจริงครับ แล้วก็มีตัวอัตรา refresh หน้าจอปรับเป็นสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ หรือว่าปรับเป็นมาตรฐาน หกสิบ เฮิรตซ์ หรือว่าเปลี่ยนอัตโนมัติตัวนี้ก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ ถือว่าให้เรามาจบครบจริงครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work จริง แล้วก็มีฟังก์ชันของตัวพิเศษให้เราด้วย ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้งานตัว Dynamic Bar ผมในการแจ้งเตือนเช่น P ทำการชาร์จในการโทรในการใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ครบจบจริงครับ นี่ ใช้งานง่ายผมบอกเลยว่ากับฟังก์ชันตัว Dynamic Bar ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันของตัวหน้าต่างลอยให้เราผมเรียบร้อยในการใช้งานถือว่านี่ผมหน้าต่างลอยเป็นหน้าต่างที่ใช้งานได้ง่ายเพียงแค่เราปัดขึ้นด้วยนิ้ว สาม นิ้วทำการใช้งานหน้าต่างลอยก็ถือว่าจบครบจริงครับนี่อันนี้ไม่อวยนะพูดตรงเลยว่าใช้งานได้อย่างง่ายจริงกับตัว ROM ในปีนี้ของเจ้าตัว Infinix Hot หกสิบ Pro ครับ นี่แล้วก็มีหมวดเกม มีหมวด X Clone ให้เราสามารถโคลนแอปพลิเคชันที่จำเป็นของตัว Infinix ให้เรามา เช่นแอปแชทนะครับ ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่ใช้งานง่ายเพราะว่าหน้าจอ refresh ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไร ซึ่งเพียวเลยว่ากล้องหน้าให้มา สิบสาม ล้านกับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ส่วนตัวใช้งานมาถือว่าเพียงพอมาก แล้วก็ฟังก์ชันของตัวกล้องก็มีให้เราเยอะแยะมากมายตรงนี้มีฟังก์ชันในการถ่าย vlog ถือว่าถ่ายเป็นแบบตัวหมวดรายวันอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงเวลามีความสุข ซึ่งถือว่าเยอะมากในการถ่ายที่ฟังก์ชันของตัว Infinix ให้มาบอกเลยว่า work จริงครับตัวนี้ แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าตัวที่เป็นวิดีโอผมที่ให้เรามา สามารถทำการถ่ายที่ สอง เค นะครับผม สามสิบ เฟรม แล้วก็ถ้าเราจะเปิดการสั่นผมตัวนี้เปิดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม แล้วก็ปรับค่า เอ็ม ต่างก็ถือว่าปรับได้อย่างลงตัวจริง ถือว่าวิดีโอทำออกมาได้ดูดีมากกับฟังก์ชัน แล้วก็มีฟีเจอร์ มีการใช้ เอ ไอ ในการปรับสีของตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก นี้ขอชื่นชมในเรื่องกล้องนะครับ แล้วก็มีตัว เอ ไอ Camera ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัว เอ ไอ Camera ถือว่าในการถ่ายรูปที่ความคมชัดสูงสุด ห้าสิบ ล้านก็ถือว่าในการกดชัตเตอร์มีความง่ายดายจริงครับ แล้วก็เก็บ detail ของวัตถุแล้วก็เนื้องานในการถ่ายถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ ในเรื่องของการถ่ายรูปภาพครับ แล้วก็มีรูปภาพบุคคลนะผมตัวนี้ แล้วก็มีหมวดประสิทธิภาพในที่มืดหรือว่าถ่ายที่แสงน้อยให้เรา แล้วก็มีหมวดเพิ่มเติม มี slow motion มี time lapse มีวิดีโอคู่ แล้วก็มี sky shot ให้เรา แล้วก็มีหมวดมืออาชีพ แล้วก็พาโนรามาให้เราผมเรียบร้อยในการใช้งาน แล้วก็มีหมวดภาพบุคคลนี่ครับผม เอ ไอ จี ซี ถือว่าทำให้เรามาครบจบจริงครับ ตัวนี้มาดูว่ากล้องหลังจากที่ทำการใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งฟังก์ชันของกล้องบอกเลยว่าสีสันทำออกมาได้ดูดีมากเลยครับ นี่ กล้องหน้า สิบสาม ล้านถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ ขับเคลื่อนโดยการใช้ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรง Helio จี สองร้อย ถือว่าทำออกมากับตัวกล้องนะ มุมมองนะ ถือว่าทำสีออกมาได้ดูดีจริงครับ คุ้มนะ กับงบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ผมนี่ครับ อันนี้คือวิดีโอกล้องหน้านะครับผม ก็พีถ่ายมาคือ สอง เค นะครับ นี่ ดูดีผมดูดี แล้วเก็บตัวเสียงอะไรก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากครับ ซึ่งพี่ชอบกล้องหน้ามาก กล้องหน้ามี เอ ไอ สามารถทำการปรับแต่งโดยใช้ เอ ไอ เช่น เพิ่มความคมชัดของ เอ ไอ หรือว่าตัวลบ เอ ไอ หรือว่าตัวขยายของตัว เอ ไอ เช่นพี่ทำการใช้ตัวขยายโดยใช้ เอ ไอ พี่ก็อยากได้ขอบภาพที่เฮ้ยอยากได้แบบขอบเยอะๆอย่างเงี้ย พี่ก็ใช้ เอ ไอ ในการปรับ ซึ่งตรงนี้ก็มีให้เราเรียบร้อย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากโดยการใช้ เอ ไอ นะครับ นี่ บอกเลยว่า work จริงครับ หลังจากที่พีสัมผัสมา เช่นพีจะทำการใช้งานตัวขยายขอบรูปภาพผมตัวนี้นะครับ พีก็ทำการใช้ตัวขยายหรือใช้ เอ ไอ หรือว่ารูปวัตถุ พีก็ทำการอันนี้ถือว่า advance นะ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ พีก็ทำการเริ่มขยายผมตัว เอ ไอ ก็ทำการนี่ครับผม gen รูปภาพออกมาบริเวณด้านข้างที่ไม่ได้มีอยู่จริงผมถึงเราจะสร้างขึ้นมานะครับ แต่ตรงกลางที่พีถ่ายมานะครับ มาดูว่า เอ ไอ จะเป็นอย่างไรในการสร้างภาพใหม่ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนที่หายไป โห ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก แล้วภาพถือว่ามีความธรรมชาติดีจริงครับ แล้วก็ตัดขอบของตัวโคตัวโต๊ะนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง อันนี้ขอชื่นชมตัว เอ ไอ ที่ทำออกมาได้ดูดีมาก ในเรื่องของกล้องก็ถือว่าคุณสมบัติถือว่าให้มาจัดเต็ม แค่กล้องมุมมองพีนะก็ถือว่าคุ้มแล้ว ถือว่าทำออกมาได้สีสันสวยงามจริงครับ นี่ถ่ายวัตถุต่างๆก็ถือว่าเพียงพอผมมุมมองพี มาดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างกับเสียงลำโพงสองตัวนะครับ ตัวนี้มาฟังเสียงลำโพงกันเลยนะครับ
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าเหมาะสมมากครับ คุณสมบัติของเสียงถือว่าตัว Infinix Hot หกสิบ Pro ทำออกมาได้สูสีกับตัว หกสิบ Pro Plus จริง อันนี้พี่ทำการใช้งานมาถือว่าเสียงคุณภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับการเล่นเกมเนาะ ซึ่งพี่ทำการเล่นเกมมา อาร์ โอ วี พี่ปรับเป็นสูงสุด หกสิบ เฟรม ถือว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้มีความลื่นไหลแน่นอน แล้วก็เกม พับจี ปรับเป็นกลางๆต่ำๆถือว่าเพียงพอมาก แล้วก็ตัวนี้มีตัวฟังก์ชันของตัวเกม Bypass ในการชาร์จทำให้เราในการจัดการความร้อนในการจัดการพลังงานถือว่า Helio จี สองร้อย จัดการความร้อนพลังงานถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากครับ เกม Free Fire พีปรับเป็นสูงสุดตัวนี้ถือว่าสบายหายห่วงแน่นอนนะครับ เกม Genshin Impact ครับ พีปรับเป็นกลางๆไปหาต่ำก็ถือว่า support ได้อย่างเพียงพอจริง ถือว่าคุ้มมากกับฟังก์ชันหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าครบจบจริงครับ และพี่ชอบฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอมาก สามารถใช้ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอหรือว่าในการใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เราครบในการใช้งานนะครับผม ถือว่ามีความลื่นไหลจริงครับ ซึ่งฟังก์ชันของ Infinix ทำออกมาได้เกินค่าตัวไปเยอะจริงครับ นี่คุณสมบัติเยอะแยะมากมายให้เราใช้งานของตัวนี้ เช่นพี่ทำการใช้งานฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอ ก็มีให้เราเพียบพร้อมผมตัวนี้ให้เราถือว่ามีความ smooth ในการกดในการ touch และฟังก์ชันต่างๆ ก็ถือว่าครบจริงครับ แล้วก็สามารถทำการปรับตัวปุ่มที่ฟังก์ชันของตัว One Tap Button ผมไปด้วย เช่นพี่ทำการกด สอง ครั้งเพื่อทำการเปิดปิดกล้อง หรือว่าทำการใช้งานเปิดปิดไฟฉาย ก็ถือว่าใช้งานง่ายมากตัวนี้ ถือว่าฟังก์ชันครบจบจริงครับ พี่ขอชื่นชมกับฟังก์ชัน One Tap Button หรือว่าตัว เอ ไอ ของตัว Infinix ตัวนี้ บอกเลยว่า work มาก คุ้มมากกับงบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ที่พี่แนบให้ที่ตะกร้าสินค้า หรือลิงก์ใต้คลิปทางแอปฟ้าแอปส้ม ตอนนี้โปรโมชั่นเยอะจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ